หญิงสาวดึงเสื้อออกขยำเป็นก้อนแล้วยัดใส่รองเท้า ก่อนจะโยนลงจากยอดเสา มันคือหนทางเดียวที่พวกเธอคิดได้เพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หญิงสาวจับตามองรองเท้าที่โยนลงไปผ่านกล้องส่องทางไกล หัวใจเธอเต้นรัวๆ แต่เมื่อรองเท้าตกลงพื้นกลับไม่มีผู้ใดรับรู้ ขณะที่ความสิ้นหวังคืบคลาน เพื่อนหญิงสาวเหลือบเห็นชายคนหนึ่งผ่านกล้อง พวกเธอตะโกนสุดเสียงแต่ชายคนนั้นไม่ได้ยิน เพราะความสูงของยอดเสามันไกลเกินไป ทว่าสุนัขของเขาดูเหมือนจะรับรู้บางอย่าง แต่มันก็ถูกเรียกกลับไปหาชายคนนั้นขณะที่เขากำลังจะจากไป เพื่อนหญิงสาวปิ๊งไอเดียขึ้นมา เธอขว้างรองเท้าลงไปแต่พลาด ก่อนจะขว้างอีกข้างลงไป เสียงกระแทกโครงเหล็กดังสนั่น จนสุนัขและชายคนนั้นได้ยิน เขาเดินไปยังจุดที่รองเท้าตก ก้มเก็บขึ้นมาโยนทิ้งแล้วเดินจากไป เพื่อนหญิงสาวหยิบปืนสัญญาณไฟขึ้นมา แต่หญิงสาวห้ามไว้เพราะมันไร้ประโยชน์ ชายคนนั้นไปไกลเกินที่จะเห็นแล้ว หญิงสาวเห็นรถบ้านจึงคิดว่าควรรอจนค่ำเพื่อจะได้เห็นพลุไฟได้ชัด เมื่อฟ้ามืดลง เพื่อนหญิงสาวยิงปืนสัญญาณไฟแต่ขัดลำกล้อง เธอลองอีกครั้ง ขณะที่ชายคนนั้นกำลังจะขึ้นรถ คราวนี้สัญญาณไฟพุ่งสว่างกลางฟ้าเป็นที่สังเกตในทันที หญิงสาวโบกมือพร้อมโทรศัพท์ดีใจสุดขีด คิดว่าพวกเธอถูกพบแล้ว ทว่าชายคนนั้นกลับใช้ชะแลงงัดรถของเธอ จากนั้นก็ขับรถหนีไป รุ่งเช้ามายังไร้วี่แววของการช่วยเหลือ หญิงสาวเสนอให้ลงไปเอากระเป๋า เพื่อนเธอกังวลแต่ก็ยอม เมื่อเธอผูกเชือกมั่นคงดีแล้ว หญิงสาวก็โรยตัวลงไปแต่เกิดเหตุไม่คาดคิด โชคดีที่เธอไม่ยอมแพ้ และมีทักษะปีนเขาจึงทรงตัวไว้ได้ เธอลงมาใกล้กระเป๋า แต่ยังคว้าไม่ถึงทำให้เธอปลดเชือกนิรภัยห้อยตัวด้วยมือเดียว เอื้อมมืออีกข้างไปหากระเป๋า แต่ก็ยังไกลเกินไป ท่ามกลางความสิ้นหวัง เธอตัดสินใจเบี่ยงตัวกระโดดทำให้ร่างกระแทกโครงเหล็ก เธอทำสำเร็จได้ขวดน้ำจากกระเป๋าแล้วดื่มน้ำ เพื่อนหญิงสาวขอน้ำแบ่งให้เธอบ้าง แต่ปัญหาคือจะกลับขึ้นไปอย่างไร เชือกอยู่ไกลเกินไป หญิงสาวจึงใช้ไม้เซลฟี่เกี่ยวกระเป๋าเข้ากับเชือก แล้วกระโดดโหนตัวคว้ามันไว้กลางอากาศ จากนั้นเริ่มปีนกลับขึ้นไป เธอเกือบจะถึงแล้ว แต่ทันใดนั้น เหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น